TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ มาดูวิธีการ calibrate กันนะครับ การ calibrate ก็คือการทำให้ตัวรีโมทคอนโทรลกับตัว Speed Control เนี่ยรับรู้ซึ่งกันและกันว่าเวลาที่เราดัน stick ไปสูงสุดเนี่ยจะทำงานที่ 100% นะครับพอดึงมาต่ำสุดนี่ก็คือทำงานที่ 0% วิธีการนะครับเราก็เริ่มต้นที่เปิดตัวรีโมทคอนโทรลขึ้นมาก่อน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดันตัว Throttle ขึ้นไปที่สุดที่ 100% นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต่อไฟเข้าไปที่ตัว Speed Control แล้วเราก็ดึงลง เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถอดสายไฟออก ปิดตัวนี้ซะ นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดรีโมทคอนโทรลก่อน แล้วก็เสียบตัว ไฟเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ สวัสดีครับ